สวัสดีครับทุกท่านจะมาอัปเดต กราฟของ Bitcoin นะครับแล้วก็เหรียญบางตัวนะครับผมคลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่ออัปเดตราคาเท่านั้นนะครับไม่ใช่เป็นคลิปที่แนะนำในการลงทุนนะครับหรือชักชวนใครให้มาลงทุนนะครับเพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยง นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับตัวที่ขึ้นร้อนแรงนะครับก็เป็นไปตามที่ผม คาดไว้ในส่วนตัวนะครับผมก็คือ GLMR นะครับก็ทำคลิปไปทุกคลิปเลยว่ามันลงมาจาก 20 ดอลนะครับเมื่อวานยังอยู่ 3 ดอลอยู่แต่วันนี้บวก 39% แล้ว นะครับเพื่อนๆนะครับตอนนี้ 40% แล้วนะครับอยู่ในกระดานของ Binance ด้วยนะครับผมแล้วก็อยู่ในกระดานของ OKX นะครับเดี๋ยวให้ดูตามเฟรมของ Week นะครับเนี่ยเขาลงมาจาก Binance เนี่ยลงมาจาก 15 ดอลลาร์นะครับประมาณโซน 15 ดอลลาร์นะครับ ส่วนของ OKX เนี่ยลงมาจาก19 ดอลนะครับเพื่อนๆตอนนี้อยู่ 4 ดอลนะครับผมก็คิดดูนะครับว่ามันจะขึ้นไปอีกกี่ดอลถึงจะได้กำไรกี่เท่านะครับผม โอเคนะครับเป็นแบบนี้โอ้โหนับ 41% แล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตตัวของ Bitcoin นะครับ Bitcoin ก็วีคนี้ลุ้นกันต่อนะครับว่าไปได้ไกลหรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้อยู่ที่ 46,487 แล้วนะครับนี่คือ time frame day ก็เป็นไปตามที่คาดอีกแล้วนะครับเพราะว่า แท่งวันนี้นะครับจะต้องเป็นแบบนี้ก็แท่งถัดไปจะต้องเป็นสีเขียวนะครับเรียกว่าตามจุดกลับตัวในการขึ้นนี่คือลงมาแค่2แท่งเอง1 2อันนี้3นะครับเพื่อนๆนะครับ1 2 3นะครับตอนนี้คือเป็นเทรนแล้วนะครับ1 2 3น่าจะไปต่อได้นะครับรอบนี้ก็ต้อง 52,000 53,000นะครับสำหรับตัวของ Bitcoin นะครับคิดว่านะครับคิดว่าโอเคแต่ time frame S1 S4 M10 M5 M15 ก็มีโอกาสย่อได้นะครับเพื่อนๆ เนี่ยแนวรับแต่แถวโซนนี้นะครับ 45,900 เนี่ย 45,900 45,800 ก็มีโอกาสเช่นกันนะครับมีโอกาสย่อนะครับผม time frame S1 มีโอกาสย่อได้เช่นกันนะครับเนี่ยแถวโซนนี้ 44,700 เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ M30 ดู trend line M30 แล้วมีโอกาสนะครับเพื่อนๆนะถ้าเกิดว่าวันนี้เป็นตลาดแดงก็มีโอกาสแถวๆ 45,300 45,800 นะครับผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสมากๆเลย แต่ถ้าขึ้นนะครับเรามาดูด้วยกัน ถ้ามีโอกาสขึ้นใน time frame ของ1วันเลยเรามอง time frame day นะครับ1วันเนี่ย1วันเป็น pattern แบบนี้ นะครับดังนั้นแล้วผมคิดว่าน่าจะ ไม่ลงต่ำกว่า 45,800 แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับน่าจะไม่ลงต่ำกว่า 45,800 แล้วนะครับก็แค่ครึ่งเส้นนี้ นะครับผม ขอลุ้นกันต่อไปนะครับสำหรับตัวของ Bitcoin ครับตอนนี้นะครับผมตัวต่อไปนะครับสำหรับตัวของชิบะนะครับชิบะเขาอยู่ที่204ตัวแล้วก็2644นะครับผม04ตัว2644นะครับใน time frame ของ day นะครับก็ถือว่ายังต่ำกว่าตัวของ Bitcoin อยู่นะครับปกติแล้วราคาที่เหมาะสมของเขาน่าจะอยู่แถวๆ 3,200 3,500 นะครับคิดว่านะครับดูแบบนี้นะครับ นะครับก็โอเคนะครับนี่คือกราฟของชิบะนะครับทุกกราฟทุกคลิปก็ทำไปแล้วนะครับผมแต่ตอนนี้มาอัปเดตราคาอย่างเดียวนะครับผมอยู่ที่2645นะครับผมวันนี้ทำโลสุดก็ประมาณสัก วันนี้ใช่ไหมครับวันนี้อยู่ที่2582นะครับที่ลงมาแล้วก็ขึ้นกลับไปนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็อัปเดตสั้นๆนะครับผมตลาดก็เขียวแล้วนะครับหวังว่ามันจะขึ้นไปไกลๆนะครับผมขอทุกคนโชคดีครับผมสวัสดีครับ